เอากลางก่อนเอ้ยเอ้ย
แมนข้างหลัง กูไปไปซ้ำเอาแต้มนะ
เอาดิ
กูลงมาแล้ว
เออลองเลย โดดลงตัวหนึ่ง
เฮ้ยแต่แต่เอาเอาเอา
รอรอรอเอาตัวข้างใน
เอาแตก โดนเผา โดนเผาเรื่อยๆ
เฮ้ยก็แตกก็แตกไอ้โน่จะตายแล้ว
จะตายจะตาย
เพื่อน
ล้มล้มล้ม
สวยไอ้โน่ไอ้โน่
ไปอยู่ไปอยู่ กูเข้าอีกประตูนึง
เจ็บหมดเลยเอออีกตัวนี้ไหนวะ
ล้มสองละล้มสอง
นี่นี่ สวย
โอ้โห
มาแล้ว
เฮ้ยนุ่น
ขวาข้างหน้า
มึงบอกใครอ่ะ
เอโน
เกาะขาว
ไม่แมนด้วย
เกาะขาว เกาะขาวสองตัว
ก็แตกแล้วหนึ่ง
สวย
เว้ยเนี่ยต้องเอาตรงนี้ก่อน
โอ้ย กูไล่เอง
เฮ้ยตายสิไอ้เชี่ยนี่แม่ง
เฮ้ย
อืม
ไอโนมันขึ้นไปแล้ว ไอโนมันหัว ตายนะเดียว
สุดยอด
สวย เมื่อไหร่ชุบหมอวะ
บัตรฮาวมั้งมันยิงทะลุควันกับกูเล่นอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่บาทาวบาทาวอยู่ข้างบน
เนี่ยเนี่ยตัวอะไรไม่รู้มันยิงทะลุควันเล่นกับกูอยู่เนี่ย
บังกะโลดิ
ไป ไป
แมนแมน
ไล่ล่า
อยู่ข้างบนหมดแล้ว
ไล่ล่า
ไม่ดีนะเพื่อนแบบนี้
เออ
อย่าขึ้นมานะเว้ยแมน บาทาวจะล้ม
โอ้ยโอ้โหติด
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ไม่โดนตรงนี้ไม่โดน
โล่
เข้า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 ดิ
เอาเนื้อเนื้อกูจะตายคอลิส
เฮ้ย รอรอรอ
เฮ้ยไอ้บอ
เดี๋ยวเพื่อน
เอาเลย
สวยหมอ
ให้หมอแทงอยู่เลยเดี๋ยว
ตรงนั้นแหละ
ไอ้คอลิสรอนั่นแหละรอตลบหลังอีกทีนึงหลังในหลังในหลังในหลังอ่ะรู้จักเปล่า
เอ้ยอยู่ตรงนั้นแหละ เล่นสอง
ไม่ได้ไม่ได้มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วเพื่อน
มายังแมน
มึงเอามึง
มาหลังหลังหลัง
มึงก็บอกมันยิบยิบยิบยังไม่เอาไอ้หนูเพิ่งรอยิงพร้อมกู มาแล้วมาแล้ว เอาเลยเอาเลย
มา หนึ่ง
เอาตัวที่ใกล้ที่สุด
ตัวนี้หนึ่งสองสาม
เนี่ย
ล้มแล้วตัวหนึ่ง
เอ้าผิดตัวไอ้ยิงผิดตัวอีกแล้ว
ก่อแตกสองตัวก่อแตกสองตัว
ต้องไปก่อนดิเพื่อน
ไป
ยอดหมอ เหลือเหลือ หมดยังตีหนึ่ง
เฮ้ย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  ไม่ไม่สวยละ
ไปดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ย
ต้องเอาแล้วว่ะมันยิงกันแล้ว
ข่าวเปล่า
นี่นี่มามาทางกูมาทางกูอ้อมหลังอีกทีนึง
ไปอยู่ไปอยู่ เอาตัวนั้นแมน
เอ้ยยิงไม่โดน
ก็แตก แตกก็แตก สวย
สวย เดี๋ยวสแกนให้
เฮ้ยไปไหนมาแล้วมาแล้วไปไหน
มาแล้วมาแล้ว
อ้าวโดนยิงด้วย
เอาเลยว่ะเพื่อนไอ้แมนบอกกระสุน
ล้ม
แปด
ลูกซอง
แล้วล้มแล้วล้มแล้ว
เอาลงลงเลยลงเลย
ขอสแกนกูมองไม่เห็นเลย
โอ้ยอย่าหลายตีเกินอย่าลงอย่าลงหลายตีเกิน
เฮ้ยกูกูหากูหาที่เข้าไม่ได้อ่ะ
แต่ก็ได้อยู่แหละ
เออหาไม่เจอว่ะเพื่อน
เอ้ยกูบอกอะไรไม่เห็นเลยเว้ย
<laughs> กูขึ้นแล้วนะ ก่อแตกอ่ะ
โอเคขึ้นละ
โอ้ยกูตายขึ้นไม่ทัน
โอ้ ย
หน้าถูประตู หาไม่เจอจริงๆมาแล้วแมน
ตึกไหนเอ้ยเห็นละ หนีดิ ขอบใจที่สโมกให้
อี เอ็ม พี
โอ้โหย โอ้โหย โอ้โหยกูโดนสโลแบบ โอ้โหยมันมันมันกระโดดตามมา
กูยิงให้อยู่ เนี่ยจากระยะแปดสิบหลา
สวยคอเลส
ไอ้แมนโห ไอ้โนเข้าเลย
มึงดูเรื่องมึงดิ
เออมันกระโดดตามมาว่ะเราสุดอะ
ออกออกมาออกมา ออกมาให้มันมีมุมยิงอ่ะ
โหปืนน่ารักเกินว่ะ
เอา ไอ้หนุ่มมึงยืนทำอะไรกันอ่ะ เฮ้ยไม่นะไม่นะกูไม่มีเกาะเติม
เฮ้ย
สู้แล้ววะ มาชูเพื่อนใช่ป่ะ โอ้ชิต โอ้ชิต
ปืน
เฮ้ยไอสัตว์ร้องก็ได้
ก็แตกเวทก็แตกโอ้เจ็บ
เราด้วยถ้าไม่หลอกกูกูจะตาย
เวทมาแล้วคนนี้
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยระวัง
น็อก
น็อกอีกหนึ่ง
หมด
โอ้
เอาดิ
ไหนยิงน่ายิงกันเหรอ
มันล้มกันหมดแล้วเนี่ยเออ
มันดูเหมือนไม่
มันกำลังล้มแล้วเนี่ย
ไม่ยิงกันเลย
เจ็บมันเจ็บแล้วไอ้นู่นขึ้นไปยิง ถอย
เจ็บเจ็บโลบ้าเจ็บ โลบ้าล้ม
โรบ้าล้ม
ตัวท้ายแหมนหาหน่อย
เขาไม่ใช่ตัวท้ายอีกสองตัว
กูปั๊มกูปั๊มกูปั๊ม
กูเจ็บกูเจ็บ เอาเดี๋ยวกูสแกนให้ เห็นไหมอย่าให้มันชบ
หมอหมอหมอต้องกู
เอาเข้าเข้าเข้าไปเร็วเข้าบ้านเร็ว
หมอจะแตะเพื่อน อยู่ไหนวะ
สวยเฮ้ยตีใหม่กันยังกำลังจะเข้าระวัง
ดึงหน่อยดึงหน่อย
แหมนแหมนยื้อไว้ได้ปะ
เยอะอยู่
ขอรีบไปไปสับเกาะได้ไปเกาะม่วงแบบสามขีด จะล้มจะล้ม
เฮ้ยไล่อย่างนั้นเลยเหรอ
ล้มตัวหนึ่งล้มตัวหนึ่ง ล้มสองหมดหมดมันมันมีข้างล่างมันมีข้างล่างอีกมีข้างล่างอีก
ยอด อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง reset ก่อนเลือดมือ
เฮ้ย reset ว่ะกูชอบ
Down. Whoa. Shit. Okay.